มาเลย ถ้าน็อกได้เดี๋ยวผมให้ อา โอ้โฮ วอร์มรอเลย วอร์มรอก่อน
อืม
โอ้โฮ ทำไมไวอย่างงั้นน่ะ <chuckles> เออ
<chuckles> หัวโยก หัวโยก เข้ามาเลย
หัวโยก
อืม
เอื้อ
นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่
ว่าตายอะ ต่อยกันจนตายแน่เลยเนี่ย อือ
เอื้อ
ทำไม
เออ
คอแข็ง
อืม
คอแข็ง กัดฟันไว้ อื้อฮือ
อา อืม
อา เสร็จเราคราวนี้ อึส
เออ
<chuckles>
อืม อ้าว
อา
<chuckles>
โอ๊ย อ้าว วืด <chuckles>
อา ๆ ๆ โอเค ๆ <chuckles> เออ
สายตาไม่ดี สายตาไม่ดี เอื้อ
อ้าวลวงลวง
เรียบร้อย อ้อ
<laughs>
ได้
ลวงเอาไป
ขอบคุณครับ
เอาไป
โอเค จบ
เอาไป
ลองบ้างไหม นุ่มนิ่มเอาไหม ถ้าเกิดชนะเดี๋ยวแก้
ไม่ไม่ดีกว่าค่ะ
แก้เงินติดลบให้
โอ้โฮขอบคุณครับ
เอาไปห้า
เป็นบวกหนึ่งหมื่น
ผมขออนุญาตไป
หมื่น
ให้
นี่ไง
โอ้ ขอบคุณค
ไ
นี่ไง
รับ คุณ Maverick
ป
โอ้โฮหนูไม่ชอบการโดนทำร้ายร่างกาย
ลงมาลงมา
นี่ไงลงไปต่อยกับมะลิเลยเนี่ยผู้หญิงกับผู้หญิง
นุ่มนิ่ม
คะ
เชื่อพี่ ไป
เมาส์ไม่ค่อยดีค่ะ <chuckles>
<chuckles> น้องไม่ยากไม่กล้าเล่น
เมาส์ไม่ค่อย
น้องไม่กล้าเล่นไม่เป็นไร
เมาส์ไม่ค่อยดี
เร็วลงมาเนี่ย แฟนแอดมินลงไปแล้วอย่ากลัว
เมาส์ไม่ค่อยดีค่ะ
เขาพร้อมแล้ว
อันนี้อันนี้ที่ซ่อมผ้าครับ แล้วก็
เออ ไป
ทำไม
อันนี้เป็น
ขอบคุณครับ
นะ
ยา อันนี้เป็นยานี่ครับ
ขอบคุณครับ โอ้โฮ Phoenix Tear ขอบคุณครับ
อ่าอ่าอ่าไป
เอา
นุ่มนิ่ม
เอาใครก่อนใครก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวๆ ๆ ๆ ๆใจเย็น
อาเดี๋ยว
กรรมการ
ๆ
ใจเย็น เดี๋ยวๆ
ลงกรรมการลง
นุ่มนิ่มเปิดก่อนนุ่มนิ่มเปิดก่อน
อาเอาเอา ก กติกาคือต่อยคนละทีแบบ แบบป๊าเล่นเมื่อกี้นะคะหนู
อ๋อ โอเค
อา ให้
นุ่มนิ่ม
ให้เขาต่อยหนูก่อนนะ
เล็งแม่นๆเล็งแม่น
อะไรนะ <chuckles>
ได้ได้
ๆ เอาที่หนูชก
ไม่แม่นอะ
เดี๋ยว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 ขอยึดดาบ
กับพี่อะ
ไม่แม่นนะ
ก่อนได้ไหม
ไม่
เล่นดาบ
อา
ไม่ไร เขาไม่ฟันหรอกแหม
เออดาบที่หลังเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวเอา เอาออกก่อน อะ
มันเป็นเครื่องรางครับ อ้าว โอ้โฮเครื่องรางกูไปแล้ว
เอาเลย
เป็นเครื่องราง
นุ่มนิ่มเปิดก่อน
สวัสดีคุณบอมเบย์
สวัสดีครับผม
เฮ้ยม้าอย่า <chuckles>
<chuckles>
เอ้ย
ม้า
เอา
เวอร์
อย่าการ์ดสิ
ใหม่ๆๆๆเดี๋ยว
ม้าอย่าการ์ดม้าไม่การ์ด ม้าไม่การ์ด
ๆ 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 ๆ
อ่า
ม้าบอกม้าอย่าการ์ด
อุ๊ย
กันกันกัน
สิ
อะ นุ่มนิ่มอีกทีหนึ่ง
ไป
เมื่อกี้ เมื่อกี้
ม้า ม้าเอาแขนลง ม้าไม่การ์ด ม้าไม่การ์ด เออ
เออ ชิบหายนุ่มนิ่มกูโดนแน่
จัดไปม้า กัดฟันไว้น้อง Yes
เออ
เออ
ไปนุ่มนิ่ม <chuckles> เออ
เออ
อุ๊
เออ โอ้โฮ
ย ๆ ๆ ๆน้ำกระเซ็นน้ำกระเซ็น
เหี้ยหน้าโยกหน้าโยก นุ่มนิ่ม ไป
ม้าอดทนไว้โอ้โฮ
เออเออ
กัดฟันไว้ กัดฟันไว้ที่รัก ไอ้
เออ
โอ้ อย่างเน้น
นุ่มนิ่ม
ทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้
สู้เพื่อบ้านลูก
ไอ้ออ้าว
เออ
เออ <laughs>
เออไม่
เก่งมากน้อง
เมียจ๋า
เอาไปเอาไป
<chuckles>
เอาตามไป
ขอบคุณค่ะ <laughs>
เรียบร้อยน็อกเลย
ไม่ลบลบ ลบตังค์แล้วแบบว่าขอตังค์เพิ่มด้วยได้ไหมคะ?
เออ เออ เอาไปเอาไป
ต้องต่อยแบบ
โอ้ขอบคุณครับ
ต่อย
วิ่งได้
คุณ
กับพี่ไหม
ด้วยนี่
Maverick
ต่อยกับพี่ไหม
โอ้ไม่ ๆ ๆ ๆ
อะไรนะ ไม่เอา พี่เป็น พี่แบบเป็นร่างหญิงแต่ใจชายอะ ไม่
โอ๊ย
<laughs>
ได้
<laughs> Currency
ถ้า
กำลัง
ถ้าถ้า
Balance
จะบอกว่าต่อยกับพี่ถ้าล้มพี่ได้พี่ให้แสนหนึ่งเลย
ต่อยแล้วเสีย
โอ้โฮ
แล้วถ้า แล้วถ้าแพ้อะครับ
ฮะ
โอ้โฮลุง ลง ลงมาเลยลุง
แพ้อะ
<laughs>
ลุงลงมาเลย
แพ้แพ้เสียอะไรครับ?
แพ้ผมแพ้ผมขอคืนห้าหมื่น
โอ้ ไม่เอาอะ
โอ้โฮ หนูยังไม่มีตังค์คืน
ผมไม่เอาอะ
<laughs>
Currency Balance Normal หนึ่งหมื่น
ผผมกำขี้ดีกว่า
โอเคโอเค
โอเค
นุ่มนิ่ม
อ่าไป
อ่ะ
โอเคครับ
เริ่ม
ผมแก้เงินให้เป็นหนึ่งหมื่นแล้วนะครับน้องนุ่มนิ่ม
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ไปเดี๋ยวไปส่ง
เอายังไม่ได้เก็บตังค์ไปเลยเนี่ยที่พื้นนะห้าหมื่นเนี่ย
ไหน
นุ่มนิ่มเก็บตังค์ก่อนค่ะ
อุ๊ย นี่แหละ เห็นไหมล่ะ ไม่ต้องต่อยก็ได้ตังค์เนี่ย
เดี๋ยวจะไปส่งให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวลบรถกระบะ
ได้ครับ
เก้าห้าหนึ่งห้าเจ็ดสามสี่